เกมปูนาเป็นกีฬาที่เล่นกันในอินเดียมาก่อนที่แบดมินตันจะได้รับความนิยมทั่วโลก ชื่อ ปูนา มาจากเมืองปูนา ปัจจุบันคือปูเน่ ในอินเดียซึ่งเป็นสถานที่ที่เกมนี้เป็นที่รู้จักกันดี ลักษณะการเล่น ปูนาใช้ลูกบอลเล็กๆ และไม้ตี ผู้เล่นจะตีลูกบอลไปมาโดยมีเป้าหมายเพื่อทำให้ลูกบอลลอยอยู่ในอากาศให้นานที่สุด การแพร่หลาย ทหารและข้าราชการอังกฤษที่ประจำการในอินเดียได้เรียนรู้และนำเกมปูนาไปเผยแพร่ในประเทศอังกฤษ การพัฒนาเป็นแบดมินตัน ในอังกฤษเกมปูนาได้ถูกพัฒนาและปรับปรุง จนกลายเป็นกีฬาแบดมินตันที่มีกฎกติกาและอุปกรณ์มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชม วิดีโอน่าจะเป็นกติกาการเล่นของแบดมินตัน บายยอยอ